สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนที่ผมอัปโหลดวิดีโอที่เกี่ยวกับแบตเตอรี่ลิเธียม มีท่านผู้ชมสนใจและถามมาว่าแบตเตอรี่ลิเธียมสามารถนำไปเป็นพลังงานให้กับแอร์เคลื่อนที่ได้หรือเปล่า ถ้าจะนำไปใช้อย่างนั้นจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง แบตเตอรี่ต้องเป็นขนาดกี่โวลต์กี่แอมป์และอินเวอร์เตอร์ต้องมีขนาดกี่วัตต์ วิดีโอวันนี้ผมมีคำตอบเรื่องนี้ครับ สำหรับสเปคของแอร์เคลื่อนที่ที่ผมนำมาใช้ในวันนี้ ก็เป็นแอร์ ขนาด เจ็ดพัน BTU กินกำลังไฟ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ผมสั่งซื้อมาจากในเว็บ Lazada ราคา ห้าพันสามร้อย ซึ่ง รายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวผมจะมีลิงก์ส่งลิงก์ เอาไว้ใต้วิดีโอนะครับ ท่านผู้ชมก็ไปอ่านสเปคอ่านรายละเอียดนะครับ ผม เสียดายว่าผมซื้อเร็วไปนิดหนึ่งนะครับ ก็ผมซื้อวันที่ห้า จริงๆ คือถ้ารอวันที่เจ็ด เดือนเจ็ด ก็คือพรุ่งนี้นี่เองนะครับ ก็เป็นโปรโมชั่นของทาง Lazada น่าจะ ถูกกว่านี้ครับ แบตเตอรี่ที่ผมจะนำมาเป็นพลังงาน ให้กับแอร์เคลื่อนที่วันนี้ก็เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ นี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียม NMC ที่ผมเพิ่งประกอบเสร็จ เป็นขนาด เก้าสิบสี่ แอมป์อาว นะครับ เป็นแบตมือมือหนึ่งนะ คือดูจาก เนื้องานดูจากสภาพแล้วก็เชื่อได้ว่า เป็นแบตมือหนึ่ง แล้วก็ ยี่ห้อของแบตก็คือ Samsung นะครับ ผลิตที่ เกาหลี ติดตั้งอุปกรณ์ เท่าที่จำเป็น แบบที่สเปคต่ำสุดไว้ก่อนนะครับ เพื่อว่าจะลดต้นทุนให้มากที่สุดก็ผมใช้ Active Balance หนึ่งจุดสอง แอมป์ บี เอ็ม เอส นั่นก็ ห้าสิบ แอมป์นะครับ ก็จะลองดูว่ามันจะไหวไหม มันจะร้อนหรือเปล่านะครับ ไฟจากแบตเตอรี่ก็จะมาเข้า เบรกเกอร์ ตัวนี้นะครับ เป็น ดี ซี Breaker หกสิบสาม แอมป์ แล้วก็ ไปเข้า อินเวอร์เตอร์แบบ pure sine สามพัน วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็ออกมา ออกมา มาที่ปลั๊กนี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอา เอาแอร์เคลื่อนที่เสียบที่ปลั๊ก แล้วก็จะดูว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ กินกี่โวลต์กี่แอมป์ แบตเตอรี่จะมีปัญหาอะไรไหม ผมจะเปิดเบรกเกอร์ เพื่อเอาไฟจากแบตเตอรี่เข้าไปที่อินเวอร์เตอร์นะครับ นี่ ตอนนี้จะได้ยินเสียงเสียงของคอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานนะครับ ซึ่งนี่ครับก็มีลมเป่ามา แล้วก็ จะเป็นเสียงของ อินเวอร์เตอร์นะครับพัดลมของอินเวอร์เตอร์ก็ทำงานเพราะว่ามัน ดึงวัตต์ค่อนข้างเยอะครับ ที่ control charger อ่านได้เจ็ดร้อยเก้าสิบวัตต์เดี๋ยวต้องมาวัดกระแส ผมจะวัดกระแส แบตเตอรี่ จ่ายให้กับแอร์ก็คือสามสิบเอ็ดแอมป์หรือว่า ปัดขึ้นเป็นสามสิบสองแอมป์นะครับนั่นก็คือทุกชั่วโมง แบตเตอรี่จะหายไปสามสิบสองแอมป์ แบตเตอรี่เราเนี่ยมี มี กำลังก็คือหนึ่งร้อยแอมป์ มันหายไป ชั่วโมงละสามสิบสองเพราะฉะนั้นสามชั่วโมงก็หมดแต่ในความเป็นจริงเราจะไม่ดึงแบตเตอรี่จนหมดเกลี้ยงนะครับเราต้องเหลือเอาไว้สัก ยี่สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือเรา จะใช้ได้แค่สองชั่วโมงครับ อีกวิธีหนึ่งในการคิด กำลังของแบตเตอรี่ว่าจะใช้ได้นานเท่าไหร่ก็คือให้ดูที่วัตต์นะครับตอนนี้คือเจ็ดร้อยเก้าสิบวัตต์ แบตเตอรี่ยี่สิบสี่โวลต์สองร้อยแอมป์เมื่อทำเป็นวัตต์มันก็คือ สองพันสี่ร้อย วัตต์ แสดงว่า กินไปประมาณแปดร้อยวัตต์ แปด สาม ยี่สิบสี่ก็คือสามชั่วโมงก็จะกิน สองพันสี่ร้อย วัตต์ถ้าเราคำนวณเป็นวัตต์นะครับแต่ในความเป็นจริงเราไม่ได้ใช้แบตเตอรี่จนเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามันเป็นการทำให้แบตเตอรี่นั้นอายุจะสั้นลงนะครับเราก็ต้องเหลือเหลือพลังงานไว้ในแบตเตอรี่ไว้บ้างสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ควรจะใช้ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็มาตรวจเช็คแบตเตอรี่แบตเตอรี่อยู่ในสภาพที่ไม่ไม่ร้อนนะครับ แบตเตอรี่อุณหภูมิของแบตเตอรี่นั้นปกติ ที่ Active ก็มี อุ่นๆหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ ที่ บี เอ็ม เอส มีอาการอุ่นๆไม่ถึงกับร้อนนะครับแสดงว่า บี เอ็ม เอส นั้น รับ รับแอมป์ได้เพราะว่า ตัวนี้มันห้าสิบแอมป์ peak ได้หนึ่งร้อยแอมป์ในขณะที่ ดึงไฟไปประมาณสามสิบสามแอมป์นะครับเป็นสายที่ออกแบบไว้ก็ไม่ได้ร้อนนะครับก็ถือว่า ระบบนี้ขนาดของ บี เอ็ม เอส และ Active Balance หรือขนาดของสายก็ สามารถที่จะใช้ได้ครับ ข้อมูลเบื้องต้นที่ผมได้ก็คือแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์อาว จ่าย เป็นพลังงานให้กับแอร์เคลื่อนที่ขนาด เจ็ดพัน BTU ได้ประมาณ ไม่เกิน สาม ชั่วโมง สอง ชั่วโมงกว่าๆนะครับ เพราะว่าทุก หนึ่ง ชั่วโมงจะถูกกินกระแสไป สามสิบสาม แอมป์ แต่นี่บนพื้นฐานของคอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานตลอดเวลาไม่ได้หยุด ถ้าเราไปติดตั้งในห้องที่มีขนาดเหมาะสม และเราใช้งานตอนกลางคืนที่มีอากาศภายนอกไม่ได้ร้อนมากนักเนี่ยคอมเพรสเซอร์ก็จะไม่ได้ทำงานตลอดเวลา เพราะฉะนั้นระยะเวลาที่เราตีว่า สาม ชั่วโมงก็อาจจะกลายเป็น ห้า ชั่วโมง อีกวิธีหนึ่งที่เราจะยืดหรือว่าเพิ่ม ชั่วโมงในการทำงานได้มากขึ้นก็คือ เลือกแอร์ที่มี กำลังไฟต่ำๆนะครับ อาจจะเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์หรือว่าแอร์ที่มีกำลังน้อยกว่า หกพัน BTU วัตต์ก็จะได้ต่ำมากกว่านี้นะครับ และก็ควรจะเพิ่ม โวลต์ของแบตเตอรี่ จาก ยี่สิบสี่ โวลต์ให้กลายเป็น สี่สิบแปด โวลต์ หรือว่าจะเลือกเพิ่มแอมป์ก็แล้วแต่นะครับ หวังว่าข้อมูลวันนี้คงจะช่วยเป็นไอเดียให้ท่านผู้ชมที่กำลัง มีโครงการมีโปรเจกต์ที่จะปรับปรุงรถให้กลายเป็นรถบ้าน โดยการนำแอร์เคลื่อนที่ไปติดตั้งในรถ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่เป็นพลังงาน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม SomchaiDIY วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ